รู้สึกระบบ ลูกสาวพ่อ ทำอะไรหล่นวะน่ะเฮ้ยเฮ้ย มัน
Oh! Oh my god! Oh! Oh my fucking god!
ตูมเฮ้ยไอ้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้กูโดดกูโดดครั้งโอ้ยเหี้ยครับ โอ้โหโดดครั้งแรกไงจะไปรู้กับมึงไหมล่ะว่ามันจะแรงขนาดนี้เนี่ย ไอ้สัตว์กูนะเว้ยมันไปได้ใกล้ๆโอ้โหยิงมานี่เลยกูว่ากูตาย กูว่ากูตาย เกินไปเฮีย จี เอ็ม จี เอ็ม มึงดึงกูกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย ไป อี จะฆ่ากู นิดเดียวลูกพ่ออย่าตลกเจม มึงดึงกูกลับ safe zone มึงดึงกูกลับ safe zone มึงดึงกูกลับ safe zone What the fuck? เอ้ย ลูกพ่อ อ้าว เหี้ยทำไมมึงไม่สอนวิธีใช้ให้กูก่อนมึงเอามาลงแบบอย่างเงี้ยมันเสียหายมึงเข้าใจไหมมึงเอาที่หนึ่งกูคืนไปเลยกูได้ที่สอง มึงควรจะสอนวิธีใช้ให้ผู้เล่นได้รับรู้ไม่ใช่มึงมาแบบ พลดพลาดมันเกินไป อืม